สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะแอดกอน Samurai Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสั้นๆนะครับ จะเป็นสปริงนะสปริง 8 เหลี่ยมนะครับ 8 เหลี่ยมของโนบุนากะนะครับ ซึ่งเป็นสีไม้อ่อนนะครับ ก็เข้ามาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสั้นๆให้ชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นตัวไหนกันนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ชิราสปริงนะชิราสปริง 8 เหลี่ยมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับจับไปดูเลย ตัวนี้นี่เลย วางบนตู้เลยนะครับ ประมาณนี้ วางดูเลยนะครับ ชิราสปริง 8 เหลี่ยมนะครับ เป็นสีไม้อ่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สนนะครับ เป็นไม้สนนอก ขนาดความยาวปกติเลย 103 เซนติเมตรนะครับ 103 เซนติเมตรเนาะเป็นทรง 8 เหลี่ยมนะครับ แปดเหลี่ยมเนาะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ สีสวยๆเนียนๆเลยนะครับ มี 2 หมุดไม้ไผ่นะครับ 2 หมุดไม้ไผ่ นี่มีการกระแทกปากฝักนะครับ การกระแทกปากฝักเป็นสีดำนะครับ การกระแทกปากฝักด้ามจับนะครับ เคลือบเงานะครับ เคลือบเงาแล้วไม้สวยเลย สีไม้สวยเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริง 9260 นะครับ นี่ ของที่ได้ในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะเป็นกล่องบุผ้าอย่างดีแบบนี้ เป็นสีแดงกล่องบุผ้าสีแดงแบบนี้นะครับ มีน้ำมันนะครับ น้ำมัน ใบเซอร์นะครับใบเซอร์โนบุนากะนะครับ ก็จะเป็นสปริง 9260 1 ร่องเลือดนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมถอดใบดาบนะครับ ชักใบดาบให้ดูนะครับ ว่าใบดาบเป็นแบบไหนเนาะ โอเค ใบดาบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยใบดาบเป็นสปริง 9260 1 ร่องเลือดนะครับ สปริงก็อย่างที่รู้กันนะครับ คุณสมบัติหลักคือยืดหยุ่นสูงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปหัดฟัน ความยืดหยุ่นสูงนะครับ ตัวนี้จะไม่มีฮาร์มอนนะครับ ไม่ได้ทำฮาร์มอนมาเนาะ สปริงไม่นิยมทำฮาร์มอนกันนะครับ ส่วนถ้าจะทำฮาร์มอนก็จะเป็นพวกฮาร์มอนเทียมหรือว่ายิงเลเซอร์นะครับ แต่ถ้าทำแล้วนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้นะครับ ทองเหลืองแท้ของโนบุนากะนะครับ นี่เลย ต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมรับคมเพิ่มให้นะครับ คมเดิมๆก็คมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะรับคมเพิ่ม ผมก็รับคมให้ฟรีนะครับสำหรับสปริงกับ T10 นะครับ ตัวนี้ได้กดกระดาษให้ดูนะครับ นะครับ คมกดกระดาษเรียบร้อยนะครับ ลองใหม่นะครับ นี่ คมกริบนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,950 บาทเท่านั้น 2,950 บาทเท่านั้นสำหรับสปริงสีไม้อ่อนทรง 8 เหลี่ยมนะครับมีกันกระแทกปากฝักแล้วก็กันกระแทกด้ามจับ ดูนะครับ ดูปากฝัก ปากฝักสวยเลยนะครับนี่ ติดกันกระแทกเรียบร้อยนะครับ นี่นะสวยงามนะครับ ดูด้ามจับ นี่นะครับดูปากด้ามจับนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ใช่แค่ทาสีเนาะเป็นการเหลากันกระแทกใส่นะครับ รัดปากฝักรัดปากด้ามจับไว้เรียบร้อยนะครับ 2,950 บาทนะครับสำหรับสปริง 9260 โนบุนากะ 8 เหลี่ยมสีไม้อ่อนนะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับตามช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจ Samurai Thailand ด้วยนะครับหรือว่าจะไปกดติดตามทางช่อง YouTube ของ Samurai Thailand ก็ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ